ก็จะเข้ามาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันก่อนที่เราจะนมัสการนะคะ พี่น้องเราศึกษาอยู่ในพระธรรมอะไรนะคะใครจำได้บ้างคะ พระธรรมโยชูวาถึงบทที่เท่าไหร่แล้วคะ อาทิตย์ล่าสุดที่แก้วสอนนะคะเรียนบทที่เท่าไหร่นะคะ บทที่เท่าไหร่คะ จำได้ไหมคะ11นะคะอาจารย์แม่จำได้นะคะ บทที่11แสดงว่าอาทิตย์นี้เราจะไปบทที่เท่าไหร่คะ เปล่าค่ะเราจะกลับไปที่บทที่10นะคะเพราะเนื่องจากว่ามีอยู่ ท่อนหนึ่งนะคะที่เราข้ามไปนะคะ ข้าพเจ้าจำได้ว่าสอนบทที่10นะคะข้อที่1ถึง15แล้วก็เว้นไว้เพื่อที่ให้คนถัดไปมาสอนนะคะแต่ทุกคนข้ามไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นคิวของข้าพเจ้าที่จะต้องย้อนกลับมานะคะ พระเจ้าไม่ให้ข้ามนะคะพี่น้องดูด้วยกันในโยชูวาบทที่10ข้อที่16นะคะถึงข้อที่43นะคะ โยชูวาบทที่10ข้อที่16ถึงข้อที่43ค่ะ เป็นข้อพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องสังเกตเห็นไหมคะว่าพระธรรมโยชูวาที่เราเรียนกันน่ะ แท้ที่จริงมันน่าจะจบนะเราเรียนมาเกือบจะปีหนึ่งแล้ว ข้าพเจ้าคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่จบนะคะอาจารย์คัมภีร์บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเราไม่รีบนะคะและข้าพเจ้าก็ได้ไปดูโครงร่างพี่น้องโครงร่างของพระธรรมโยชูวาพระธรรมโยชูวาเนี่ยแบ่งออกเป็น4ตอนนะคะตอนที่1เนี่ยก็คือบทที่1ถึงบทที่5เป็นเรื่องราวของการนำของโยชูวาต่อคนอิสราเอลเพื่อที่จะเข้าสู่คานาอัน แต่ว่าตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของช่วงที่2นะคะโครงร่างในช่วงที่2ก็คือบทที่6ถึงบทที่12เป็นช่วงที่พูดถึงการทำสงครามกับคานาอันของอิสราเอลนะคะเป็นการทำสงคราม แล้วบทที่13ถึงบทที่23นะคะ เป็น ตอนที่เขาจะแบ่งเขตแดน พี่น้องถ้าเราคิดดูนะคะสิ้นปีนี้เราจะจบการทำสงคราม และปีหน้าเป็นปีที่เราจะแบ่งเขตแดนฮาเลลูยาพระเจ้าไม่ผิดพลาดพี่น้องถึงแม้ดูเหมือนว่าเราจะช้าแต่พระเจ้าไม่ผิดพลาดเลย สงครามมันสิ้นสุดแน่นอนและปีหน้าจะเป็นปีที่เราจะแบ่งมรดกกันและกันอาเมน โอ้ข้าพเจ้าเห็นแล้วข้าพเจ้าก็ตื่นเต้นด้วยนะคะขอบคุณพระเจ้ามากๆพระเจ้ากำหนดไว้แล้วนะคะพี่น้อง ขอให้ผู้ที่เชื่อก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าอาเมน ในพระธรรมโยชูวาบทที่10ข้อที่16ถึง43นะคะได้พูดข้อที่16ถึงข้อที่30เนี่ยพูดถึงกษัตริย์5องค์ที่พ่ายแพ้นะคะ กษัตริย์5องค์มีกษัตริย์ที่ไหนบ้างพี่น้องช่วยกันดูนะคะ กษัตริย์5องค์มีใครบ้างนะคะ มีกษัตริย์เมืองไหนบ้างคะ ย้อนกลับไปข้างบนบทต้นๆนะคะ มีกษัตริย์อโดนีเซเดกนะคะกษัตริย์แห่งเยรูซาเล็มหนึ่งแล้วนะคะอันที่สองคือกษัตริย์โฮฮัมแห่งเฮโบรนนะคะองค์ที่สามปีรัมกษัตริย์แห่งยาลามุตนะคะและสี่ยาเฟียกษัตริย์แห่งลาคีสและเดบีกษัตริย์แห่งเอกโลน5องค์นี้นะคะเขารวมตัวกันเป็นพันธมิตรเมื่อได้ยินว่า โยชูวาเนี่ยยึดเมืองกิเบโอนได้แล้วพวกกษัตริย์คานาอัน5องค์นี้ก็รวมตัวกันเพื่อที่จะมาสู้กับอิสราเอลนะคะ แต่แน่นอนว่าเมื่อเขามารวมตัวกันโยชูวาและคนอิสราเอลก็ตั้งใจรบนะคะโดยการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าโดยให้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะพระเจ้าร่วมรบกับเขายังไงนะคะ ทบทวน พระเจ้าช่วยเขาช่วยคนอิสราเอลยังไงบ้างคะพูดเลย ในบทที่10ค่ะทำอะไรบ้างนะคะ มีอะไรลงมานะคะ มีลูกเห็บใหญ่ๆใช่ไหมคะพระเจ้าส่งลงมาจากฟ้าแล้วก็ถูกศัตรูเนี่ยตายเยอะกว่าที่คนอิสราเอลฆ่าด้วยดาบนะคะเราจะเห็นว่าพระเจ้าช่วยเหลือคนอิสราเอลทั้งสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะคะพระเจ้าร่วมงานกับเขาและมากไปกว่านั้นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นั้นก็คืออะไรคะ หยุดดวงอาทิตย์จนคนอิสราเอลสามารถไล่ฆ่าใช่ไหมคะ คนทั้ง5ประเทศนี้แต่ว่ากษัตริย์ที่เป็น หัวหน้า ของทั้ง5ประเทศเนี่ยก็หนีเข้าไปหลบอยู่ในถ้ำนะคะ พอมีคนไปแจ้งโยชูวาให้คนที่มาบอกเขาทำยังไงคะ ให้กลิ้งหินนะคะปิดปากอุโมงค์ไว้แล้วก็ให้ไปไล่ฆ่าคนที่หนีไปได้ก่อนสิ่งที่โยชูวาทำก็คือว่าเก็บหัวหน้าใหญ่ไว้ก่อนแล้วก็ไปไล่ฆ่าทหารที่หนีไปเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าพวกทหารเหล่านั้นไม่สามารถกลับไปแล้วก็ตั้ง กองทัพเพื่อที่จะมาสู้รบกันอีกได้นะคะก็เลยไปไล่ฆ่าก่อน แล้วหลังจากนั้นโยชูวาค่อยกลับมาที่ถ้ำแล้วก็เปิดปากถ้ำแล้วก็ลากเอากษัตริย์ทั้ง5องค์เนี่ยออกมานะคะ โยชูวาทำยังไงกับกษัตริย์ทั้ง5องค์นี้นะคะ โยชูวาได้พูดนะคะ ในบทที่10ข้อที่24นะคะบอกว่าพวกท่านนำกษัตริย์เหล่านั้นมาหาโยชูวาโยชูวาจึงเรียกคนอิสราเอลทั้งหมดมาและสั่งหัวหน้าของทหารที่ออกไปรบ พร้อมกับท่านว่าจงเข้ามาใกล้เถิดเอาเท้าเหยียบคอกษัตริย์เหล่านี้แล้วพวกเขาก็มาใกล้และเอาเท้าเหยียบคอและโยชูวากล่าวแก่เขาว่าอย่ากลัวหรือตกใจเลยจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด เพราะว่าพระยาเวห์จะทรงทำต่อศัตรู ทั้งหมดของท่านซึ่งท่านสู้รบด้วยอย่างนี้แหละ พี่น้องและท้ายที่สุดนะคะกษัตริย์5องค์ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำนั้นถูกเอาออกมา ถูกเหยียบคอและฆ่าเสีย ในขณะที่ข้าพเจ้าเตรียมนะคะพระธรรมตอนนี้สิ่งที่พระเจ้าถามข้าพเจ้าก็คือว่า มีกษัตริย์อะไรที่อยู่ซ่อนตัวอยู่ในหัวใจเจ้าบ้าง พี่น้องและวันนี้ ข้าพเจ้าก็อยากจะถามพี่น้องด้วยเช่นกันในถ้ำแห่งหัวใจของเรามีกษัตริย์อะไรที่เป็นศัตรูที่กำลังซ่อนตัวอยู่ อะไรบ้างที่เป็นศัตรู ที่ซ่อนตัวอยู่ในหัวใจของเรา ให้วันนี้เป็นวันที่เราจะเปิดปากถ้ำคือเปิดหัวใจของเราออกมาและลากกษัตริย์ ทั้ง5องค์นั้นออกมาเหยียบคอและประหารเสีย ให้เราได้ลองใช้เวลานี้ใคร่ครวญดูนะคะพี่น้องมีอะไรบ้างที่เราต้องจัดการ ที่มันซ่อนตัวอยู่ในหัวใจของเราแน่นอนบางทีเราเก็บไว้อยู่ในหัวใจเพื่อที่ เราจะทำสิ่งที่อยู่ภายนอกเหมือนกับโยชูวาที่ไปไล่ฆ่าทหารเล็กๆพวกนั้นก่อนเพื่อที่จะไม่ตั้งตัว ต่อสู้กับเราได้อีกบางทีเราใช้เวลาไปจัดการนู่นนี่นั่นภายนอก แต่เรายังคงซ่อน ศัตรูไว้ในหัวใจของเรา แล้วเราก็ใช้หินปิดไว้เพื่อที่ยังไม่ให้มันสำแดงตัวแต่พี่น้องพระเจ้าต้องการให้เราชนะอย่างราบคาบ โดยที่ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในหัวใจของเรา บางทีกษัตริย์ที่อยู่ในหัวใจของเราอาจจะเป็นความเจ็บปวดความขมขื่นอาจจะเป็นความกลัวอาจจะเป็นความอ่อนแอเป็นหนี้สินเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เป็นลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างที่เราพยายามต่อสู้อยู่ในหัวใจของเรา วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องว่ากลิ้งหิน ที่ปิดปากอุโมงค์นั้นแล้วก็ลากออกมา ลากคอออกมา แล้วก็ประหารเสีย โดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามพระเยซูมันต้องไม่มีที่อยู่ในหัวใจของเราอีกต่อไปอาเมนไหมคะ โยชูวาได้ปราบกษัตริย์ทั้ง5องค์นี้ราบคาบอย่างไร กษัตริย์ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเราก็จะถูกปราบด้วยเช่นกัน เพราะว่า โยชูวาที่เป็นผู้นำของเราผู้นำของอิสราเอลและพระเยซูเป็นพระนามเดียวกันชื่อเดียวกันแปลว่าผู้ช่วยให้รอดอยู่ฝ่ายเราและเป็นพระเจ้าที่นำเราพี่น้องเมื่อ คนอิสราเอลนะคะได้จัดการกับกษัตริย์ทั้ง5องค์นี้แล้ว เราจะเห็นว่าหลังจากนั้นนะคะเมื่อเขาได้จัดการโยชูวาได้บอกเขาว่า พระยาเวห์จะทรงทำต่อศัตรูทั้งหมดของท่านซึ่งท่านสู้รบด้วยอย่างนี้แหละเป็นการปลุกใจ เป็นการหนุนใจให้กับกองทัพอิสราเอลได้รู้ว่า มันจะเป็นอย่างนี้แหละไม่ต้องกลัวที่มันเหลืออยู่ข้าง ที่มันเหลืออยู่อีกหลายๆที่เนี่ย พระเจ้าจะ ทำให้เรามีชัยชนะพระเจ้าจะปราบอย่างราบคาบอย่างแน่นอนนะคะ และด้วยเหตุนี้เองเราจะเห็นว่าเมื่อเขาจัดการกับ ภาคกลางของคานาอันได้แล้วซึ่งภาคกลางเนี่ยเป็นเหมือนกับฐานทัพใหญ่ของคานาอันเลยนะคะเมื่อพระเจ้าให้เขาปราบราบคาบแล้วพระเจ้าได้ให้เขาไปรบทางใต้เราจะเห็นว่าตั้งแต่บทที่28 เป็นต้นไปนะคะ28 เป็นต้นไปจนจบเนี่ยเป็นการที่คนอิสราเอลได้ไปโจมตีทางใต้ของคานาอันและทั้งหมด7เมือง นะคะ7เมืองหลังจากที่เขากำจัด กษัตริย์5องค์นั้นได้ อีก7เมืองนั้นก็จิบจิบนะคะพระเจ้าช่วยเขาได้ พี่น้องถ้าเราจัดการอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเรา ได้สิ่งที่เป็นสถานการณ์หรือปัญหาข้างนอก เราก็สามารถเผชิญและมีชัยชนะได้อาเมนไหมคะ ดังนั้นพระธรรมสุภาษิตบอกว่าจงระแวดระวังใจของเจ้า นะคะเพราะว่าชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ เทศกาลคริสต์มาสนะคะเป็น อีกเทศกาลหนึ่งเพื่อที่ ทำให้เราได้เตรียมหัวใจของเราให้เราได้รับรู้ว่า พระเยซูมาบังเกิดและหัวใจของเราเป็นบ้านของพระคริสต์ เป็นที่อยู่ของพระองค์ ดังนั้นพี่น้องอย่าให้มีอะไรมาแย่งที่ในหัวใจของเรานะคะเพราะว่าให้เราสงวนที่ในหัวใจของเราไว้ให้กับ พระเยซูเท่านั้นให้พระองค์ประทับอยู่ ให้พระองค์เป็นผู้ที่ประทับอยู่ในหัวใจของเรา ในเช้าวันนี้มาพี่น้องถ้าจำอะไรไม่ได้ อยากให้พี่น้องจำไว้ว่าอย่าให้ มีศัตรูใดที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเรา ในเช้านี้เราสงบใจของเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันขอพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะนำแสงสว่างของพระองค์เข้ามาในหัวใจของเราส่องให้มองเห็นว่ามีอะไรหรือไม่ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเรา พี่น้องในเช้านี้มีอะไรที่เมื่อเราคิดถึงแล้วเรายิ้มไม่ได้ มีอะไรที่เราคิดถึงแล้วจะทำให้เราร้องไห้มีอะไรที่เราคิดถึงแล้วมันทำให้เราก้าวไปต่อไม่ได้ ในเช้านี้เราบอกพระเจ้าพระเจ้าลูกขอเปิดหัวใจของลูกแล้วก็ลากเอาสิ่งนี้แหละมาให้พระองค์ และลูกไม่อนุญาตให้มันมาซ่อนตัวอยู่ในหัวใจของลูกอีกต่อไป พระวิญญาณบริสุทธิ์ในเช้านี้ลูกอธิษฐานพระองค์เจ้าข้า ลูกอธิษฐานขอแสงสว่างของพระองค์ ส่องเข้ามาในชีวิตของเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวพระองค์เจ้าข้า เข้ามาส่องในหัวใจของเราในทุกมุมทุกซอกแห่งหัวใจของเรา ถ้ามันมีป้อมปราการใดที่เป็นของศัตรูที่ตั้งป้อมไว้ในหัวใจของเราในเช้านี้เราอธิษฐานโดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามพระเยซูเราสั่งทำลายป้อมปราการ เหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเรา พระองค์เจ้าข้าและเราขอเคลียร์หัวใจชำระใจของเราด้วยในเช้านี้พระองค์เจ้า ถ้าเราเก็บซ่อนสิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้ พระองค์เจ้าไม่ว่านั่นจะเป็น ความบาปอะไรบางอย่างที่เราพยายามต่อสู้ดิ้นรนและเอาชนะ พระองค์เจ้าในเช้านี้เราขอลากมันออกมาไว้จำพระพักของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าถ้ามันมีความขมขื่นใดๆความเจ็บปวดเจ็บช้ำใดๆซ่อนอยู่ ที่เราพยายามเก็บกดมันไว้ในเช้านี้เราก็ขอปล่อยพระองค์เจ้าข้า เราไม่พยายามที่จะปกป้องใจของเราอีกแล้วเพราะเรารู้ว่าพระเจ้า พระบิดาเป็นพระเจ้าที่รักเราและปรารถนาที่อยากจะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ พระองค์เจ้าภาระแห่งหนี้สินทั้งหลายเราก็เอาออกมา วางไว้ที่แทบเท้าของพระองค์ ความเหน็ดเหนื่อยพระองค์เจ้าค่ะเหน็ดเหนื่อยสะสมไม่ว่าจากการงานพระองค์เจ้า ต่อตัวเองต่อผู้คนรอบข้างแล้วก็เอามาวางไว้ที่พระองค์ พระองค์เจ้าในเช้านี้เราอธิษฐานอย่างนี้ว่าขอพระองค์ทรงชำระใจของลูกพระองค์เจ้าไม่ให้เหลือแม้แต่จุดด่างพร้อยใดๆพระองค์เจ้าค่ะเพื่อที่หัวใจ ของเราทั้งหลาย ที่อยู่ที่นี่พระองค์เจ้าจะเป็นเหมือนรางหญ้าพระองค์เจ้าที่จะรองรับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเมื่อเรามองไป ที่หัวใจของเราเราจะยังเห็นพระองค์ที่ครองหัวใจของเรา ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะครอบครองใจของเราได้นอกจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานสงวนใจของเราไว้ให้กับพระเยซูเท่านั้น พระองค์เจ้าขอเปลี่ยนหัวใจให้กับเราใหม่เปลี่ยนหัวใจให้กับเราใหม่พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์เจ้าหลายคนที่พยายามที่จะให้อภัยแต่ว่าไม่สามารถที่จะกระทำได้ในเช้านี้ลูกอธิษฐานขอพระคุณพิเศษของพระองค์ที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นพระองค์เจ้าค่ะที่เขาจะยกโทษให้อภัยต่อผู้ที่ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจได้ค่ะแด่พระเจ้า ลูกอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์เข้าไปเป็นสันติสุขและความชื่นชมยินดีขอพระเจ้าที่จะเข้าไปแล้วก็เป็นพระเจ้าที่ทำให้หัวใจของเขาเต็มล้นพระองค์จะเต็มล้นด้วยความหวังเต็มล้นด้วยแสงสว่างพระองค์เจ้า หลายคนที่ต้องการทางออกพระองค์เจ้าค่ะในเช้านี้ขอแสงสว่างของพระองค์ส่องเข้าไป และให้ผู้คนมากมายได้เดินออกมาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้พระองค์เจ้าค่ะให้เขาได้รู้ว่าพระเยซูบังเกิด พระเยซูมาไถ่เราให้พ้นจากสิ่งเหล่านั้นที่เขาซ่อน ที่ถูกซ่อนไว้ในหัวใจของเขาพระองค์เจ้าค่ะ ลูกอธิษฐานเช่นนี้พระองค์เจ้าเมื่อเราเคลียร์หัวใจของเราเมื่อเราจัดการกับ กษัตริย์ทั้งหลายที่ซ่อนตัวอยู่ในหัวใจของเราได้แล้วเราจะพิชิตดินแดนอีกมากมายพระองค์เจ้าค่ะเราจะพิชิตดินแดนอีกมากมาย พระองค์เจ้าค่ะเราประกาศชัยชนะไว้เหนือชีวิตของเรา เราขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรงอยู่ฝ่ายเราและเมื่อพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราไม่มีใครที่จะขัดขวางเราได้ เราขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะเราจะพักสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ